ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ มา คนเกิดวันอาทิตย์นะ เวลาที่เขามีความรักเนี่ย มันมาจากความโดดเด่นของเขาไงเพราะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ชีวิต มันถูกกำหนด มาให้เป็นคนที่เด่นที่สุด เวลาทำอะไรแล้วคนจับจ้อง ถ้าเรานึกภาพนะ ตั้งถึงตอนเป็นเด็กของเรานะ คนที่ จะเป็นคนที่ยืนอยู่ ข้างหน้าคอย พูดจา สั่งการเนี่ยเป็นหัวหน้าห้อง เป็นนักกีฬาเป็นนักเรียนทุนเป็นอะไรที่โดดเด่นอ่ะอ๋อ ลักษณะพวกนี้ส่วนมากเกิดวันอาทิตย์ พอโตมา เป็น อะไรนะลักษณะของคนที่ เป็นประธานรุ่นทั้งหลาย ทำงานก็ไปเป็นหัวหน้าเขา นั่นก็เลยดูแบบ มีลักษณะของคนที่พร้อมจะเป็นผู้นำชีวิตเราได้เออ ไหนๆเขาก็เป็นผู้นำใน องค์กรแล้วเป็นผู้นำในชีวิตเราไหนได้ไหมและเสน่ห์ของเกิดวันอาทิตย์จึงทำให้คนที่เห็นเรา ติดใจหลงไหลคลั่งไคล้อ่ะเหมือนเป็นแฟนคลับเลยหลายต่อหลายคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่เอ่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นดารานักร้องนักการเมืองเอ่อคนที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทำนองนี้ วาสนาวันอาทิตย์เนี่ยเขาให้มาเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งชนะคน ทีนี้ พอคนวันอาทิตย์เขาจะมีความรักเนี่ย เขาก็จะใช้คุณสมบัติ ที่เขามีติดตัวมาแต่อ้อนแต่ออกเธอจะพูดที่ลึกคือติดมาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วก็คือ วาทศิลป์ดีของเกิดวันอาทิตย์นะ คำพูดคำจา เป็นคนที่ พูดจาแล้ว มีความน่าเชื่อถือพูดจาแล้ว มีคนรับฟัง เพราะคล้ายๆกับฝึกตัวเองมาเยอะไงเพราะแต่เด็กแต่เล็กก็ต้องคอยสั่งคนโน้นคนนี้ อ่าเป็นเป็นทารกก็อ้อแออ้อแอจะเอาโน้นนี่พอโตมาจะเอาโน้นต้องเอาเร็วๆด้วยนะ ทีนี้พอโตมา พอมีคนรักหรือความรักเนี่ย คนนะ ที่แพ้ทางคนเป็นผู้นำเนี่ยจะชอบวันอาทิตย์เช่น พวกเราบางคนเคยไหมมีใครไหม ที่รู้สึกว่าโห ฉันเบื่อละการที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรเองหรือต้องไปทำเรื่องอื่นฉันอยากมีผู้นำสักคนหนึ่งที่จะนำพาชีวิตฉันไป นั่นแหละพวกเนี้ยถ้ามาเจอคนวันอาทิตย์จะแพ้ทางเขา เพราะคนอาทิตย์นะ มีรูปแบบของการเอาแต่ใจของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วไอ้การเอาแต่ใจของตัวเองเนี่ยพวกเรา จะนำพาไปสู่ทักษะการเป็นผู้นำไง ถูกปะล่ะเพราะว่าคนที่จะนำคนอื่นได้มันต้องมี passion ในการที่อยากจะทำอะไรบางอย่างก่อนแล้วทีนี้ทำบางอย่างด้วยตัวเองมันไม่ ทันใจไงก็ต้องให้คนอื่นมาทำไงตอนนี้พอต้องให้คนอื่นมาทำเนี่ยก็ต้องมีทักษะในการพูดเจรจาหรือแม้แต่บังคับหรือกดดันหรือว่าไม่รู้ว่าทำให้คนอื่นเขาทำได้ แล้วก็ยังไม่พอวันอาทิตย์นะ ที่ลึกเข้าไปอีกนะเป็นคนมีรสนิยมดี เวลาที่จะเลือกสรร บุคคลมาทำงานด้วยเลือกสรรข้าวของประดับประดาตกแต่งก็ทำแบบชั้นเลิศที่สุดดีที่สุดอะประเภทนี้คือ เราเห็นใครบางคนที่เข้าไปในร้านค้าร้านอาหารนี้ไหมเราบอกว่าเอาของที่แพงที่สุดเลยเอาที่ดีที่สุดเลยราคาสูงที่สุดเลยแบบเกรด เอ ที่สุดเลยทำนองเนี้ยนั่นแหละคนเกิดวันอาทิตย์ แล้วเวลาที่เขาจะมีคนรักนะมีความรักนะ เขาก็จะมองคนรักประดุจจะเจียระไน เพชรเนี่ยจะเจียให้ได้โอ้โหเหลี่ยมมันต้องเป๊ะหรือถ้ามีเพชรอยู่แล้วต้องเรียงน้ำที่สวยที่สุด จงภูมิใจนะถ้าเราเป็นคนรักคนเกิดวันอาทิตย์และจงภูมิใจว่าถ้าเราเป็นคนวันอาทิตย์เราเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะ ในการที่จะเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา ให้กับโลกให้กับสังคมของเรา จุดอ่อนก็มีนะ ถ้าจะรีวิว คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของความรักเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าคนรักเขาจะรักเรา แล้วก็ถึงขั้นเทิดทูนถึงขั้นตามใจทุกอย่างเนี่ยมันมี แต่เขาก็มีโอกาสที่จะอึดอัดกับเราเช่นเดียวกันนะว่ากันตามตรง เพราะว่าเรามีจุดของความ บังคับคน ให้ทำตามเราอะ แบบ ไม่ค่อยลดราวาศอกสักเท่าไหร่ ลดหย่อนหรือว่าผ่อนผันไม่ได้เราไม่ยอม ดังนั้นเวลาเราอยากได้เราก็ต้องได้เร็ว เราก็ต้องอยู่ในระเบียบ เราก็ต้องได้ดั่งใจ ก็ต้องได้เป๊ะๆแบบขนาดจำนวนราคาสีสันคือทุกอย่างห้าม ผิดเพี้ยนไปจากความต้องการไม่แต่นิดเดียวไม่งั้นเราจะโกรธมากทีนี้พอเราเป็นคนโกรธบ่อยเขาว่ากันนะโกรธทำไมเราถึงโกรธบ่อยอะย้อนไปก่อนก็เพราะเราไปตั้ง สิ่งที่มันยากไงให้คนเขาทำไงแล้วแน่นอนพอเราสิ่งที่ตั้งสิ่งที่มันยากนะคนเขาทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพอทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็โกรธบ่อยไง เข้าใจใช่ไหมมันเป็นกระบวนการขั้นตอนมันอย่างนี้ แล้วคน ที่อยู่ข้างตัวโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคนรักเนี่ย ถ้าเราโกรธเขาบ่อยมากๆ เขาก็กลัวเรามากขึ้น แล้วคนเรานะ พอกลัวไปกลัวมา บางทีก็ความรักก็ลดลงนะ นานไปอาจจะกลายเป็นความ อึดอัดถึงขั้นเกลียดที่จะต้องอยู่กับตัวเราเพราะเราเข้าใจไหมว่าบางทีอ่ะคนที่เขาห่างเหินจากตัวเราไปอ่ะ เขาไม่ได้เกลียดเราโดยตรงนะพวกเรา พวกเราลองฟังอาจารย์นะ คนที่เขาห่างเหินจากเราไปอ่ะบางทีเขาไม่ได้เกลียดเราโดยตรง แต่เขาเกลียดตัวเองตอนที่เขาอยู่กับเราเข้าใจไหม เขาเกลียดตัวเองตอนที่เขาอยู่กับเรา คือตอนที่เขาอยู่กับเราอ่ะเขามีความรู้สึกว่า เขาไม่ชอบคนคนนี้เลยที่ที่เขาไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ แต่พอเขาห่างจากเราไปอ่ะเขารู้สึกว่าเออมันโปร่งโล่งเบาสบายนี่แหละตัวฉันเองเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไป ทนลำบากหรืออึดอัดเพราะใครแล้วสุดท้ายพอเขาทำอย่างนี้บ่อยๆเขาก็อยากจะออกจากตัวเราไปไง เข้าใจกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนหรือยัง แล้วเราจะแก้ไขยังไง เราควบคุมเขาน้อยลงผ่อนคลายเขามากขึ้นได้ไหม ถ้าทำได้ก็ดี แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องควบคุมให้มัน สุดๆเข้าไปก็คือ เราต้องให้เขาเนี่ยรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเราเหมือนหมารักนายนะ อาจารย์ทำตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาขึ้นมาก็เพื่อการนี้ปีหนึ่งอาจารย์จะทำครั้งเดียวตอนวันแห่งความรัก คือคนที่เป็นคนรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะ จำเป็นจะต้องรับคำสั่งเกิดวันอาทิตย์ตลอดชีวิตอยู่แล้วเลี่ยงไม่ได้หรอกแล้วจำเป็นจะต้อง เอ่อซื่อสัตย์ด้วย หนึ่งรับคำสั่งสองซื่อสัตย์ แต่ถ้าเกิดว่าพอเวลานานไปผ่านไป เริ่มคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <coughs> เอ๊ะที่เราเคยพูดเคยสั่งเคยสอนทำไม หลังๆนี่ ไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำสอง เริ่มมีแวบไป คุยคนอื่นหาคนอื่น <coughs> คล้ายๆกับว่า พอ ความห่างเหิน จากการที่เราบังคับบัญชามันน้อยลง คนวันอาทิตย์ก็ ขาดอำนาจ แล้วคนที่เป็นคนรักวันอาทิตย์ก็ เหมือนกับไปหาคนอื่นแล้วก็ฟังคนอื่นมากขึ้น แก้ปัญหานะเอาตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาเนี้ย วางไว้ใต้หมอน ก่อนนอนนะเรานึกหน้าคนที่เรารัก ต่อให้นอนอยู่ข้างกันหรือว่านอนห่างไกลก็แล้วแต่นะ อีกความรู้สึกของการที่ ยำเกรงเกรงอกเกรงใจ แล้วก็รักแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเราเหมือนหมารักนายอย่างนั้นแหละ มันจะซึมซาบเข้าไปทุกวันชนิดทีนิดอาจารย์คงไม่ต้องอธิบายมากแล้วว่าเวลาหมามันรักนาย มันรักแล้วก็ซื่อสัตย์ขนาดไหน ตะกรุดนี้ไม่ใช่ตะกรุดที่แค่รู้สึกมีเสน่ห์ผู้คนรักใคร่เมตตาอันนั้นมันระดับทั่วไปแต่ถ้าอันนี้มันจำเป็นจะต้องใช้ ให้จิตให้ใจ ของคนที่เป็นคนรักเราเขาอยู่กับเรา มันก็จำเป็นจะต้อง เอาไปครอบครองอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาซึ่งอาจารย์ ได้จัดทำขึ้นแค่ปีละครั้งเดียวเนี่ย แล้วมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยเนี่ยไม่รู้ว่าพวกเราที่ได้ยินอาจารย์อยู่จะมีกี่คนที่ได้ครอบครองทันนะ ใครได้ครอบครองแล้วก็นึกหน้าอาจารย์ให้ชัด เพื่อชาร์จพลังเข้าไปนึกหน้าคนรักให้ชัดโดยเฉพาะถ้าอยู่ห่างกันระวังไว้ใต้หมอน พลังจะเข้าไปกล่อมเกลาจิตใจให้เขารู้สึกรักคิดถึงแล้วก็ไม่อยากไปหาใครถึงพยายามจะลองไปหาใครก็ไม่เหมือนเรานี่คือฤทธิ์ของตะกรุดเสน่ห์หน้าหมา ขั้นรุนแรงก็ขอให้ ทุกๆคนเลยนะได้มีโอกาสได้ครอบครอง ตะกรุดที่ทรงอานุภาพมากดอกนี้ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมานะแล้ววันหนึ่ง